เรือมัน ไปไม่ได้
ทำคลิปแบบนี้ทำยังไง ง่ายมากครับ เดี๋ยวผมพาไปทำอ่า เราไปทำที่แอป CapCut กันนะครับ เราเข้าไปที่แอป CapCut ทำที่แอป CapCut กันเลย อ่า มันไม่ได้ยากเลย เราจะทำยังไง ก็เข้าไปที่แอป CapCut นะครับ อ่า รอพักหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะ มันจะโฆษณามันเยอะแอป CapCut ก็ไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เพิ่มโปรเจกต์เข้ามา เพิ่มคลิปที่เราจะทำมันแหละ เพิ่มคลิปที่เราจะทำอ่า จะเอาคลิปไหนดี สมมติผมจะเอาคลิปนี้ อ่า เอาคลิปนี้กำลังเดินบรรยายนะ คลิปนี้ไม่สวย เอาคลิปนี้ก็ได้ อ่า เอาคลิปนี้นะ อ่า เอาคลิปนี้กำลังเดินบรรยายอยู่ อ่าแล้วทีนี้ผมจะให้มีคลิปเล็กๆของผมอีกคลิปหนึ่งอยู่ตรงนี้ทำยังไงนะ เพิ่มโปรเจกต์เข้าไป เพิ่มโปรเจกต์เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปบวกคลิปของเราเข้ามา อ่า บวกคลิปของเราเข้ามานะ บวกคลิปของเราเข้ามา สมมติจะเอาคนนี้เป็นคนบรรยาย เพิ่มเข้าไป ไปหาภาพซ้อน อ่า เรากดคลิปไว้ ไปหาภาพซ้อน อืม ไปหาภาพซ้อน เจอแล้วครับภาพซ้อน กดภาพซ้อนเข้าไป ก็จะลงมา อ่า และทีนี้ก็เลื่อนไปให้สุด อ่า เลื่อนคลิปไปให้สุด เห็นไหมครับ ส่วนส่วนที่ยาวเกิน เราก็ขยับเข้าไป แค่นี้เอง ขยับเข้าไป อ่า แล้วทีนี้อันนี้เราก็ขยายลง ขยายลง และนำมาใส่ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แล้วก็ลองลองดู อ่า ลองดู ขยายมันเล็กๆ อ่า ขยายเล็กๆ ตามที่เราต้องการ แล้วแต่เราจะต้องการมากน้อยขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า วิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อ่า วิธีทำก็ง่ายๆ นะครับ อ่า ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เนี่ยเห็นไหมอ่า ถ้าเราโอเคแล้วเราก็เซฟไปใช้นะครับ เซฟไปใช้นะครับ เซฟออกไป อ่า โอเค คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณมากครับผม